พุทธเจ้าสอนให้เราหายบ้านะ บ้าเท่าไหร่ล่ะอยู่ในสมัยพุทธกาล พุทธเจ้าสอนให้หายบ้า จอมโจรองคุลิมานบ้านานเท่าไหร่ล่ะ ชัมพุกะบ้านานเท่าไหร่ พาทิยะบ้าบ้านานเท่าไหร่ ดูเอาพระเจ้าสอนให้หายจากการเป็นบ้าทั้งหมดนั่นแหละ นี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้านะลูก ไอ้พวกเราปฏิบัติธรรมแล้วเป็นบ้า ขาดสติ ว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษคุยโม้โอ้อวด ผู้ที่ท่านรู้อาจรู้ธรรมจริงๆท่านจะ สงบงบเงียบนิ่งชุ่มเย็นภายในใจของท่าน ถ้าไม่มีเหตุท่านก็ไม่พูด กี่ปีแล้วหลวงปู่อยู่ป่า สิบปีหลวงปู่พูดกับใครล่ะ ไม่อยากพูดไม่อยากจะยุ่งกับทางโลกเขานะเพราะเราบวชมาเพื่อละกิเลสละความอยากมันอยากพูดอยู่นั่นแหละคือกิเลส มันอยากกระทำอยู่นั่น ไปโน่นไปนี่นั่นแหละคือกิเลส ไปสักแต่ว่าไปเป็นการทำจิตภาวนาโดยไม่ให้ใครมายุ่งแค่นั้นเอง อันดัดสินตันตัณหาความทะเยอทะยานจากให้ได้ มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถ้ามันฟังเทศไม่เข้าใจลืมตาขึ้นมารู้สึกตัวไว้ พอสายตาต่ำลงไป อย่าให้มันหลับ อย่าให้มันโงกง่วง นี่เป็นบ้าเป็นบอกันไปนั่น มันขาดสติเมื่อไหร่มันก็เป็นบ้าตอนนั้นแหละ ถ้าสติดี มันก็ได้ดีไปดีต่อไปต่อไปต่อไป นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้คนหายจากการเป็นบ้า ไม่ใช่ว่าสอนให้คนบ้า ไอ้พวกเรานี่มันบ้าเห็นไหมล่ะ บ้าเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนที่พูดนี่ ถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนจะเป็นบ้าได้ยังไง ถึง